โอเคครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ Dekit TV นะครับผมวันนี้นะครับ Dekit TV อยู่กับเกม One Punch Man นะครับผม นี่นะครับเป็นเกมเปิดใหม่เลยเนาะนี่ก็จะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำตัวเกมเนาะ เข้ามากับตรงแรกนะครับ เราก็จะมาเจอนี่เนาะพวกของพวก อัญมณีอัญเชิญนะครับ นี่เข้ามาก็เป็นกงเป็นกิวนะผมนี่กิว แนะนำเดี๋ยวพี่จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ เนาะวันนี้มาแนะนำเฉยๆนะนี่ต่อสู้เนาะประมาณนี้นะข้างหน้าตัวเกมคร่าวๆเลยนะผมเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นด่านที่เราจะต้องไต่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เริ่มจากตรงนี้เนาะ นี่ไต่ไปไต่ไปไต่ไต่1 2 3นี่ครับผม3นี่โอ้โหมาถึง6 7นะครับผมแล้วก็8นะครับผมเปิดแล้วเนาะแล้วก็9นะผมต้องเลเวล40ถึงจะเล่นได้นะครับผมส่วนข้างล่างก็คือท้าสู้บอสนะครับผมท้าสู้บอสจะได้ของมาอัพตัวเนาะนี่ครับก็ตามด่านอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ตามด่านนี้เลยนะครับ ส่วนต่อไปท้าสู้ราชานะครับ ผมก็เป็นการมาเก็บอาวุธนะครับผมเพื่อใส่ให้ตัวละครของเรานะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ มาเก็บตัวละครนะครับ เพื่อ มาเขาเรียกว่าเก็บเกียร์นะครับ เก็บเกียร์มา ทำให้ตัวละครของเรา เทพขึ้นนะเอ้ย นี่นะ ของก็มีแต่ดีๆทั้งนั้นนะครับ ในเกมนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก็จะมา แนะนำตัวเลยนะกันนะครับ แนะนำตัวเนาะ ตัวก็นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ SSR 2 ตัว SR นะครับผม SR ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะไล่ดูให้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ตัว J-Not เนี่ยคือแจกฟรีนะครับ แล้วก็ฟูบุกิคือแจกฟรีนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลิลลี่นะครับ แจกฟรีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Hammerhead นะครับผม Hammerhead นะ แจกฟรีนะครับ นี่เนาะด่านอันนี้คือท้าสู้เนาะท้าสู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี 4 ด่านเนาะต้องเลเวล50 ถึงจะปลด ต่อมาก็จะเป็น arena นะครับ หรือว่าลานประลองของเรานะผมต้องเลเวล39 ถึงจะปลดล็อกนะ นี่นะฮะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็อยู่ที่ 1,600 นะ แล้วก็อยู่เซิร์ฟ 17 นะครับ พลัง 40,000 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นประจำวันก็คือ dungeon นะครับผมมาสามารถมาเก็บ EXP ได้นะผมนี่นะครับที่ใช้ EXP เนาะกระป๋อง EXP อันนี้ส่วนอันนี้เก็บเงินนะครับ เก็บเงินนะครับ และนี่ก็คือกิลนะครับกิล นี่เนาะก็มีภารกิจกิลไว้ทำเนาะมีส่งของช่วยเหลือเพื่อนได้นะครับผมช่วยเหลือเพื่อนก็จะได้นี้ไปหาซื้อของได้นะผม ซื้อของในร้านค้ากิลนะผม นี่ครับตรง market นะครับนี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ arena ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะก็เหมือนแบบปกติเลยนะครับ โอเคครับคนดูนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าเวลาใส่เกียร์เนาะใส่เกียร์ก็คือการ์ดตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือเกียร์ของตัว เขาเรียกว่าเป็นเกียร์ที่มันยังไงวะ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเปิดมาให้อยู่แล้วเนาะเกียร์ส่วนตัวเนาะเนี่ยถ้า เราเปิด passive ก็คือเพิ่ม1ดาวให้เขานะเขาก็จะได้กรงเล็บมาแต่ตอนนี้ผมยังเพิ่ม1ดาวไม่ได้นะครับได้แค่ตีบวกอย่างเดียวครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวก็เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวให้ดูนะครับว่ามีตัวอะไรที่น่าเก็บน่าเล่นนะครับ นี่นะครับตัวที่แบบเอาไว้น่าเล่นเลยนะอาชูระคาบุโตะนะครับมันจะเป็นการสะท้อน damage เนาะเมื่อโดนโจมตีนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทัตสึมากินะครับทัตสึมากินี่ก็เก่งนะครับแล้วก็อะตอมิกซามูไรก็เก่งนะครับแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับก็เก่งเหมือนกันนะครับราชาไทยลึกก็เก่งนะครับ แทงท็อปมาสเตอร์นี่ก็เก่งนะแต่ว่ามันแบบ มันแทงได้ดีเลยนะครับแล้วก็ราชาใต้ดินก็เก่งนะครับ ซูเปอร์ดักชายก็เก่งนะฮะผมนี่นะฮะตัวที่ผมแนะนำว่าทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะครับใช้ได้เลยอ่ะ ตัวไหนผมไม่ได้แนะนำไม่ใช่ว่ามันกากนะครับแต่ว่าผมยังแบบ ผมไม่ค่อยชอบคือไม่ใช่ไม่ค่อยชอบอ่ะ คือมันแบบ ผมคิดว่ามันแบบมีประโยชน์นะตัวที่ผมพูดออกไปนะ1นะครับผมอาชูระคาบุโตะ2ทัตสึมากิ3อะตอมิกซามูไร4จักรพรรดิเด็ก5ซูเปอร์ดักชาย6ราชาไทยลึก7แท็กท็อปมาสเตอร์นะครับ นี่เนาะเป็นการแนะนำ rank SSR นะครับ อันนี้ต่อไปก็เป็น rank SR เนาะ G นอตเรารู้อยู่แล้วเราได้กันมาฟรีนะครับเราก็ต้องปั้นนะครับผมเพราะว่าผมชอบ G นอตนะครับผมแล้วก็ฟูบุกิต้องเติม35 บาทถึงจะได้นะครับผมเป็นแพ็คที่คุ้มมากเลยนะครับผมนี่นะครับ rank SSR ผมจะแนะนำตัวนี้นะครับผม มอสคีโตเกอร์นะครับแล้วก็ฟูบุกินะครับแล้วก็สติงเกอร์นะครับแล้วก็โกลเด้นบอลนะครับผม แล้วก็สปริงมัสแตงแล้วก็หน้ากากหวานนะครับ นี่นะครับตัวที่ผมแนะนำเนาะ ตัวนี้มันก็เป็นตัวนี้เก่งนะมันจะตีเป็น2ตัวเหมือนแบบ เป็นเขาเรียกว่ายุงอะยุงไปกัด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 อะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตีหมู่นะครับตีหมู่จีนอสจะเป็นตีติดไฟตัวเฉพาะตัวแรกจะติดไฟนะครับสติงเกอร์จะเป็นตี2ตัว2ตัวแถวตั้งนะครับ2ตัวแถวตั้งเนาะแล้วก็จะติดสถานะ หลุมดำอ่ะหลุมดำอ่ะครับแล้วก็โกลเด้นบอลจะโจมตีเป็นหมู่นะครับแล้วก็แรงมากเลยนะครับส่วนสปริงแมนก็จะเหมือนสติงเกอร์นะผมสปริงมัสแตงนะผมติดหลุมดำเหมือนกันส่วนหน้ากากหวานเป็นตัวที่ ใช้ตีตัวเดียวอ่ะโคตรเก่งเลยเป็นตัวที่ตีแรงมากนะผมตี 2,000 up 2,000 3,000 เนี่ย แรงมากเลยผมก็ประมาณนี้นะ rank S rank SR นะครับต่อไปก็ rank R นะครับผมมุงเมงไรเดอร์แค่ตัวเดียวเลยนะครับ มีแค่ใช้ประโยชน์ได้แค่ตัวเดียวนะพวกสูงๆเขาก็น่าจะใช้กันอยู่นะเพราะว่ามันจะเพิ่มความเร็วให้ทีมนะครับผม ทีมไหนได้เปิดก่อนทีมนั้นคือเป็นฝ่ายชนะนะครับ ส่วนการอัญเชิญทั่วไปนะครับผมของรางวัลก็จะแตกต่างตรงที่มี เมลชากาศเข้ามานะครับผมแค่นี้นะครับนี่ที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลยเนาะแล้วก็มีตัว นี่ครับตัว N เข้ามานะครับผม rank N เนาะตัวอื่นก็ไม่ต้องสนใจนะผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวไหนที่คนดูไม่ได้ตามที่ผมพูดเนาะ ทุกคนต้องปั้นทุกตัวนะครับเนี่ยเห็นนะผมพยายามปั้นอยู่นะ ผมพยายามปั้นพยายามปั้นพยายามปั้นนะครับผม เหรอเนี่ย สองตัวนี้นะครับผมส่วน N กับ R ไม่ต้องไปสนใจเนาะ แรง R ส่วนแค่มุงเมงไรเดอร์แค่ตัวเดียวนะครับนี่ ตัวอื่นตัวพวกนี้ต้องปั้นนะผมปั้นหมดเลย ตัวแรง SR นะครับต้องปั้นทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้จะปั้นมาทำไมเนาะปั้นไว้ต้นเกมเฉยๆเนาะเพราะว่าเป็นตัวแจกนะครับ เนี่ยเหลือ3ตัวนี้นะผมต้องปั้นเนี่ยปั้นกี่ตัววะเนี่ยปั้นเยอะเลยนะครับต้องปั้นเยอะมากนะผมเพราะอะไรทำไมถึงผมให้ปั้นนะครับเพราะว่าคนดูจะต้องไปเล่นด้านนี้นะครับ เดิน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  นี่เล่นด่านนี้นะครับคนดูต้องใช้ฮีโร่เก่งๆเยอะนะครับผมต้องใช้แบ่งเป็นฮีโร่2ฝ่ายเราไม่สามารถใช้รวมกันได้นะผมฝั่งนี้ เห็นไหมจะเป็นฝั่งที่ต้องฮีโร่สู้กับอสูรส่วนฝั่งนี้จะเป็นอสูรสู้กับฮีโร่นะครับต้องใช้แน่นอนแล้วก็ มีด่านนี้เหมือนกันนะครับที่ต้องใช้นะครับผม ต้องใช้นะผมเพราะด่านนี้ยากมากตี คือตีประมาณ 2-3 พันได้อะเนี่ยไอ้พวกเนี่ยเห็นนะไอ้ตัวนั้นนายเนี่ย ตี 2-3 พันได้นะผม 2-3 พันเลยมันแรงมากเลยนะครับผม แล้วก็ อะไรอีกวะคนดู แพ็ค R เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแพ็คด้วย แนะนำแพ็คนะครับแพ็คคุ้มเลยนี่ แพ็คนี้คุ้ม แพ็คนี้คุ้มนะครับสำหรับตัวผมเนาะ คนอื่นจะว่าไงผมไม่รู้นะครับแต่ว่าตัวผมแพ็คนี้คุ้มแล้วก็อันนี้ก็เป็นภารกิจเนาะถ้าคนดู สุ่มนะครับผมนี่มันจะมีบอกนะครับ ถ้าสุ่มไปเรื่อยๆนะครบ20ครั้งคุณดูจะได้ SR 1ตัวแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้ก็นี่ เป็นภารกิจเนาะแจกของรัวๆนะผมถ้าคนดูมีตามนี้อันนี้ก็คือหลักทีมเนาะหลักทีมถ้าผมใกล้ถึง 50,000 ผมจะได้ของตามนี้เลยนะครับที่เขาวางมาไว้ ออนไลน์ทุกๆ120นาทีนะออนไลน์ให้ครบ120นาทีเนาะก็จะได้ของนะครับผมมีแต่แจกนะครับผม นี่ภารกิจหน้ากากหวานนะผม ถ้าคนดูทำครบนะครับคนดูจะได้หน้ากากหวานฟรีๆเลยตัวหนึ่งนะครับเนี่ยไม่ต้องไปสุ่มให้เสียเวลาเนาะ เนี่ยถ้าได้ครบ80อันเนี่ยจะได้หน้ากากหวาน1ตัวนะครับ นี่อันเนี้ยคุ้มมากนะครับ คนดูเติม35บาททุกวันน่ะคนดูจะได้ตั๋วสุ่มนะครับผม6อันฟรีๆเลยนะครับเย็ดโคกโคตรคุ้มมากนี่นะครับผมก็คือภารกิจเนาะจะได้พวกชิ้นส่วนเป็นไอเทมนะผมแล้วก็ตัวนี้ถาวรนะครับ นี่เนาะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีเก็บกรอบลงกรอบรูปนะครับ นี่กรอบรูป จะเป็นอย่างนี้นี่ไม่ใช่กรอบรูปอยู่ตรงไซตามะนะครับนี่ก็มีแบบเก็บรูป story เนาะ ก็ให้เราทำภารกิจแล้วก็เนี่ยทำตามซิทอัพทักษะนะผมทักษะพวกนี้มีผลหมดนะครับแล้วก็สำรวจก็มีผลเหมือนกันนะผม ประมาณนี้เนาะแล้วก็กลับมาที่นี่ฮะเดี๋ยวกลับมาที่บ้านของเรานะครับบ้านเฮาเนาะ นี่นะครับผมไอ้ตรงนี้มีผลนะครับทำให้คะแนนทีมเพิ่มขึ้นไวมากนะผมเนี่ยต้องเก็บให้ครบนะพวกตัว อย่างนี้นะครับ ไปหาเก็บให้ครบกันนะผมก็ยังไม่ครบหรอกนะแต่ว่ามันคุ้มมากจริงๆแล้วเราก็จะได้แบบ คงของดีๆนะผม นี่อันนี้ก็คือทำภารกิจอะไรอย่างนี้นะฮะเลเวลสูงๆจะได้ทำนะ นี่ความสำเร็จของเรานะผมก็จะได้พวกเนี่ยรับสีม่วงๆนะผมเกมเนี้ยเป็นเกมที่ว่า ต้องใช้ไอ ช็อกโกแลตอะดีๆนะผมเนี่ยไออันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า โคล่ามันมีกำลังกับพลังงานนะผมเกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้พลังงานกับกำลังเยอะมากนะผม มันจะทำให้เรามีเวลาพักในการเล่นนะครับผมไม่ใช่ให้เราเล่นได้ทั้งวันเลยเนาะ ส่วนเก็บของเก็บเกียร์นะผมเกียร์คืออะไรก็คืออุปกรณ์เสริมของเราเนาะนี่ เก็บเกียร์ก็ เก็บตรงนี้แล้วก็ตีบวกได้นะครับผมเกียร์ก็เนี่ยท้าสู้ราชาแล้วก็แค่นี้แหละครับ อาจจะวกไปวนมานิดนึงอาจจะทำให้คนดูงงนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับส่วนฮีโร่ที่ผม บอกไปถ้าคนดูไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับตามที่ผมบอกเนาะให้คนดูปั้นไปเลยนะครับไม่ต้องแบบอะไรมากนะปั้นแค่ปั้นต้องปั้นนะครับ ทุกคนต้องปั้นตัวนะครับผมถ้าไม่ปั้นตัวคนดูจะไม่มี ตัวที่สู้ในด่านท้าสู้นะครับก็คือด่านตรงนี้นะครับเนี่ยด่านตรงนี้นะครับโอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมมาแนะนำเกมเพียงเท่านี้ครับแล้วก็สวัสดีครับ